โอเค ในวิดีโอตอนนี้นะครับ ผมก็จะมาสรุปความรู้เรื่องเศรษฐศาสตร์ทั้งหมดที่เราได้เรียนกันไปเป็น ยี่สิบ กว่าวิดีโอก่อนหน้านี้เลยนะครับ ก็อย่างที่ผมเกริ่นไปแล้วในตอนต้นนะครับว่าช่อง YouTube QuickGuide to Finance เนี่ยตั้งใจจะสอนเรื่องที่จำเป็นสำหรับเรื่องการเงินการลงทุนแบ่งออกเป็น วิชาวิชาไปนะครับ ซึ่ง วิชาแรกผมหยิบยกเรื่องเศรษฐศาสตร์มาสอนนะครับ ถัดจากนี้ผมจะขยับไปเรื่องพวก investment asset class แล้วนะครับ ผมก็จะหยิบยกเรื่อง fixed income หรือตราสารหนี้ขึ้นมาพูดนะฮะ เรื่องหุ้น เรื่อง derivative เรื่อง alternative นะครับ วิชาแรกที่จบไปนะครับ เศรษฐศาสตร์นะครับ ใช้ไป ยี่สิบ กว่าวิดีโอเลยนะครับ ซึ่งก็บางวิดีโอก็สั้นนะฮะไม่ไม่ไม่ถึง สาม นาที บางวิดีโอก็โอ้ยาวนะฮะ แต่ยาวของเราก็เนี่ยก็ไม่ได้ไม่ได้เกินครึ่งชั่วโมงนะครับ ก็แค่ประมาณแบบ ยี่สิบ ยี่สิบห้า อะไรแบบนี้นะครับ แต่โดยวิดีโอโดยส่วนใหญ่range จะอยู่ในช่วงประมาณสัก ห้าถึงสิบห้า นาทีนะครับ ทีนี้มาดูกันครับว่าความรู้เศรษฐศาสตร์ที่ผมมองว่าจำเป็นสำหรับโลกการเงินการลงทุน เราเรียนรู้อะไรกันไปแล้วบ้างนะครับ โอ้โห นะครับ อันนี้ก็คือเนื้อหาที่เราได้เรียนรู้กันไปแล้วนะครับ มีอะไรบ้างนะฮะ มีมีหลักการ สิบ ข้อทางเศรษฐศาสตร์นะฮะที่เราได้คุยกันไปตั้งแต่วิดีโอแรก ๆ เลยนะการวิเคราะห์ demand supply การเข้าใจโครงสร้างตลาดนะครับสี่แบบใช่ไหมครับ ตัว แข่งขันสมบูรณ์นะครับ ตัวผูกขาดนะครับ monopoly oligopoly นะครับที่เราเรียนกันไปนะการวัดรายได้ประชาชาติ การดูผลผลิตรวม รายได้รวม รายจ่ายรวม นะคุยกันถึงเรื่อง GDP นะครับ องค์ประกอบของ GDP nominal GDP กับ Real GDP นะฮะต่างกันยังไงนะฮะตัวหนึ่ง เป็นเรียกว่า Real GDP เนี่ยหนีปัญหาเงินเฟ้อนะครับ เราก็ได้คุยกันแบบ nominal GDP เนี่ยไม่สมเหตุสมผลในการวัด growth นะ GDP Deflator นะครับการพูดถึงตัวเลข GDP และความเป็นอยู่ที่ดีของสังคมนะฮะที่เราเรียนกันไป มีการพูดถึงอุปสงค์มวลรวม อุปทานมวลรวม ดุลยภาพนะครับ การเกิดภาวะ recessionary ใน short run นะฮะ หรือ inflationary gap ใน short run นะครับ ภาวะ stagflation เป็นยังไงเราได้คุยกันไป นะครับ เรื่องของการเติบโตทางเศรษฐกิจนะฮะ หรือว่าทฤษฎีการเติบโตของโซโลนะครับ เงินเฟ้อ และก็กลยุทธ์การลงทุนเวลาที่มีเงินเฟ้อนะฮะ คือ Fire and Ice Strategy อัตราการว่างงานนะครับ รวมถึงแนวทางการแก้ปัญหาเราคุยกันไปแล้ว รัฐบาลนโยบายการคลังนะครับ ธนาคารกลางนโยบายการเงินเราได้คุยกันไปนะครับ ในวิดีโอก่อนๆหน้านี้ International Trade นะฮะการค้าระหว่างประเทศนะทำให้เกิด tariff เกิดขึ้นนะ tariff ส่งผลต่อ deadweight loss นะฮะเกิดขึ้นยังไงเราสอนกันไป นะครับ Currency Exchange Rate นะฮะระบบอัตราแลกเปลี่ยนนะฮะ regime ต่างๆนะฮะ Forward Rate Calculation Interest Rate Parity นะฮะ represent ตัว hedging cost เราคุยกันไปนะครับ การทำ carry trade นะครับ หรือว่าการกู้เงินจากที่ที่ดอกเบี้ยต่ำไปฝากที่ที่ดอกเบี้ยสูงนะครับ สามเหลี่ยม Impossible Trinity นะครับเรียนกันไปสัญญาณการเตือนวิกฤตค่าเงินนะครับ Balance of Payment นะครับแล้วก็ตัววัฏจักรเศรษฐกิจและกลยุทธ์การลงทุนนะครับรวมถึงวิดีโอล่าสุดก่อนหน้านี้นะครับก็คือดัชนีชี้วัดเศรษฐกิจที่มีแบ่งเป็น Leading Indicator Coincident และ Lagging นะครับทั้งหมดนี้ผมคิดว่าเป็น ความรู้ทางเศรษฐศาสตร์ที่ผมคิดว่า cover นะครับ cover แล้วแหละว่าถ้า เราจะเป็นนักลงทุนนะครับติดตาม ข่าวตลาดเนี่ยความรู้เศรษฐศาสตร์พื้นฐานที่เราควรมีเนี่ยนะครับผมคิดว่าเนี่ย topic เหล่านี้นะครับทำให้เราติดตามการลงทุนได้ดีขึ้นแล้วหรือกรณีเราทำวิชาชีพนะฮะเป็นเป็น professional financer นะฮะไม่ว่าจะเป็น strategist เป็น consultant เป็น analyst นะฮะหรือ whatever นะฮะเป็นเป็น private bank เป็น relationship manager อะไรที่ดูแลลูกค้าเนี่ยนะครับการมี พื้นฐานความรู้เศรษฐศาสตร์ background องค์ความรู้ด้านเศรษฐศาสตร์ที่ โชว์อยู่หน้านี้นะครับผมคิดว่าค่อนข้าง cover นะฮะที่เราจะฟังข่าวเศรษฐกิจและเข้าใจได้ซึ่งมันจะต้องไปผนวกรวมกับความรู้ asset class นะครับความรู้เรื่อง portfolio นะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะได้สอนต่อๆไปนะครับ ก็อันนี้เดินทางมาจนจบ เนื้อหาวิชาเศรษฐศาสตร์แล้วนะครับก็ถ้าใครชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับก็ฝากกดไลค์ช่องนะฮะกด Subscribe ช่องนะครับกดแชร์ช่องนะครับเพื่อที่จะไม่ได้เพื่อที่จะได้ไม่พลาดวิดีโอตอนใหม่ๆด้วยนะครับ ถัดจากนี้ก็จะผลิตคอนเทนต์ออกมาเรื่อยๆนะครับแต่ว่าจะเป็นเข้าวิชาอื่นๆแล้วนะครับถ้า อยากรู้สไตล์การคุยการพูดการสอนเป็นยังไงนะก็ลองดูใน วิดีโอเศรษฐศาสตร์เหล่านี้ก่อนได้นะครับแล้วก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับเพื่อไม่ให้พลาดวิดีโอตอนใหม่ๆครับวิดีโอตอนนี้ก็ไว้เท่านี้ครับขอบคุณครับ